สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้สาวอีสานบ้านๆสิมารีวิวขาให้พี่น้องเบิ่งหลังจากที่สาวอีสานพารถไปไอ้ตกคลอง ได้สี่ห้ามื้อแล้วล่ะพี่น้องจ้ามาเบิ่งไอ้หลังจากที่ตกคลองมันเป็นจั่งใดขามันก็สิยุบลงแด่พี่น้องหลังจากที่บวม บวมส่ำบักโตนพู้นล่ะพี่น้องจ้านี่จ้ามันก็สิช้ำเขียวแต่อันนี้สิเป็นแข็งๆอยู่พี่น้องจ้ามันสิแข็ง
แข็ง
แข็งไปเบิดเลยนี่พี่น้องนี่
แข็งว่าตัวดีก็ดีเนาะ
แล้วก็มองสันแข้งอีกพี่น้อง อันนี้ก็เป็นห้อยจ้ำห้อยเขียวอยู่นี่ห้อยซ้ำ
ขาแข็งเนาะ ทำเบิด
ยังเขียวอยู่พี่น้องจ้านี่
น้องจ๋า
แล้วก็อันนี้ก็หน้าแข้งพี่น้องหน้าแข้งก็ยังซ้ำเขียวคือกันนี่พี่น้องจ้านี่เขียว
น้องนี่เลย น้อง
มันก็แข็งคือกันพี่น้อง
เรียกเรียกก่อนก่อน
แข็งมองนี่แล้วก็ข้อศอกพี่น้องจ้า
ชอบจ้า
พี่จ้าข้อศอก ข้อศอกนี่เริ่มสิเซาแล้วพี่น้องเริ่มคันยิบๆละสาวอีสานก็อยากเกาแด่แล้วล่ะ แต่อดบ่ได้นะ
โนเร่เลยนะ
ก็เริ่มแคะเทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อย <laughs> มันคันๆไหมพี่น้องจ้ะ
ขั้นกอด
นี่จ้าพี่น้อง
กอด
ผลงานตกคลอง
น้อง
สี่ห้ามื้อแล้วยังบ่เซา
น้องนี่นี่นี่น้อง
บ่เซาสาวอีสานก็ว่าสิไปหาจ่อมกุ้งอยู่พี่น้อง
น้องหมอ หมอ
แต่มันก็ย่างได้เนาะ มันบ่ได้เป็นอิหยังหลาย สิไปหาจ่อมปูจ่อมปลาอยู่จ้าพี่น้องคือบ่มีอิหยังหลายดอกจ้า
ตุ้ม ตุ้มหมอ
อยากให้พี่น้องได้เบิ่งว่าสาวอีสานเป็นจั่งใด <laughs> ซุมื้อนี้ ก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องกด ซับสไครบ์ ให้ช่องน้อยๆคนนี้นำเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ เอาไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป
สีชอบกว่า
สวัสดีค่ะ